เดี๋ยวอ้อมเอาเคนลง เอาเคนลงนะ
มันติดไอ้คันเหมือนเดิมมาเหรอ
อ้อมเอาเคนลงนะ เอาพี่
ผมไม่ห่วงนะตรงตรง ท่อเซนเซอร์ที่ส่วนว่าผมดู
อ๋อ อ๋อแล้วมันไม่หักเหรอแล้วถอดออกแล้ว ระวังรถข้างบนนะ
โดน
ได้ ขึ้นได้
ทำไมน้ำมันเปียกขนาดเนี้ย
อ่ะพอ
ตรงเกียร์
อีกนิดนึง
เกียร์น้ำมันเปียกเต็มเลย
อ๋อดูรถดูรถ
พอ พอ ยก จัดการดิ นะ
โอ้น้ำมันเปียกเต็มเลย
ครับแปลงมอเตอร์ใส่แล้ว หมดครับ ใส่ชีวิตนี้
เดี๋ยวพี่เอาเชนออกก่อนครับ
เลื่อน เลื่อนออกมา
เอาที่นอนออกนี่
มันเปียกน้ำมันเต็มเลยนะ
ได้ดิ ได้ดิ ไม่ ก็ไม่ใช่
ต้องล้างนะเนี่ยขวดน้ำมัน เต็มเลยอะทำไมน้ำมันมันมันแตกเหรออ๋อนี่ไง
โอ้ยขาดแล้ว
ว่าอยู่ <laughs> ใส่เกียร์ไม่ได้
ไอ้นี่เหรอ
นี่ไงขาดเนี่ย
ยางมันขาดเฉยๆเฮ้ยจะเปลี่ยนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ยางขาด
อ่า
ซื้อมาใช่ไหม
ก็ตอนนี้
นั่นแหละ
นี่นี่นี่ที่ว่ามันหลุดนี่หลุดมาทั้งหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
อืม
อะไรก็ไม่รู้
อ๋อตัวนี้มันไม่เป็นไร
แล้วมันอยู่กันยังไงอ่ะ
เออ
อ๋อจริงๆตัวนี้มันสวมอยู่สวมแล้วมี
เพราะว่ามันหักแล้วเนี่ย
นี่มันอ๋อจริงๆตัวถอด
ใช่
ไอ้ตัวนี้ของเดิมอ่าผมว่าตัวเก่าใส่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้ผมเพราะว่าเขาแล้วเขาถอดออกมาแล้วเขาทำตัวนี้หักไงเขากาวติด
ดีอยู่นะ เหมือนมันหัก
อ๋อเออ
ติดกาวไว้เหรอมะ
ใช่ติดกาวไป
อ๋อ
กาวแปะมันให้เหมือน
พอเราจะงัดปลั๊กออกแล้วหลุดปุ๊บมาเลย โอเคเดี๋ยวผมพักกินข้าวก่อนนะคุณพี่กินข้าวยัง
เฮ้ยมาครับ
ลองกินข้าวกัน
ไม่มีน้ำมันจะล้างยังไง
ก็นึกนึกว่าเข้าอิสลาม
นะ นี่
ไม่พูดถึงว่าไอ้นี่มันมันฉีกได้ไง
อืมไม่รู้มันฉีดตอนเราขับหรือเปล่าเหยียบ
แต่มันไม่รั่วใช่ไหม
อืม
แต่คน
ไม่รู้นี่ไงน้ำมันมาจากทางไหนเนี่ย กระเด็นกระดอนเปียกขนาดเนี้ย หึ
นี่เหรอ
อืม
มันลื่นนี่หรือเปล่าอาจจะครับ
มันก็ลื่นนะดิใช่ไหม คาดอาจจะไม่หมดก็ได้บางทีอะไม่ยังไง
ไม่รู้ครับ
เอาน้ำมันกระเด็นขนาดนี้ปั๊มคลัตช์แตกหรือเปล่า
ซีนี่เหรอ
แล้วมันมาจากทางไหนน้ำมัน
นี่นี่อะไรเนี่ยเอา
อ่าใส่
นี่นี่เคยเคยเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
เอา
น้ำมันเต็มเลยเยอะมาก เหมือนปั๊มแตกปั๊มรั่วสักอย่างอะ
แต่ตัวนี้น้ำมันไม่หายมันในปั๊ม
เออไม่หายแต่น้ำมันมาจากทางไหนอะ
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์เหรอ
แต่ไอซีนอะไร ซีนโคโลซีนแกนอะไรนะ
ซินเพาเหรอ
เอ่อซีนที่ หลังเอาไฟวิวอ่ะ
เหรอ ของเราเปลี่ยนแล้ว
มันมันถอดยากเลยตรงนั้น แต่เพาขับเพาขับเปลี่ยนไปแล้ว
อันนี้ อันนี้ เอาเกียร์ลงก็เปลี่ยนซีลเกียร์ด้วยเลย
นี่ผมเปลี่ยนไปแล้วรอบอ๋อ
ซีลเกียร์นั่นไงซีลเกียร์
ซีนตัวนี้หายไป ซีนอ๋อ
อืม ก็เลยเปลี่ยนด้วยเลยนะ
ซีน ซีนใช่ไหม
ใช่ไหมเราเปลี่ยนวันนั้นเผาแล้วอะไรนะ
อาจจะเปลี่ยนมา
นี่หรือเปล่าเปลี่ยนเออเปลี่ยนตัวนี้
นี่นี่ผมเปลี่ยนมาแล้ว
ซีลเพา
มันมีเพลาขับสั้นยาวนะ
อืม มันซึมไงเกียร์เอเพามันซึมไงก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ น้ำมันมันไหลมาจากทางไหนทำไมมันเปียกขนาดนี้
อ่าจากข้างบนนะ
ไหลไปเข้าในนี่เลยใช่เหรอ
ฝาเกียร์
เอาไม่ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ่ายอยู่ไม่เห็นเหรอ
ฮะถ่ายเยอะ ไม่ยอมลงแล้วนะ
มาร์คตำแหน่ง
อุ้ยเหลือเยอะ
เหลือเยอะมันลื่นอะไรอ่ะ
เหลือเยอะเหรอ
มันลื่นอะไรอ่ะมันก็เลย
ข้างในมีมันนะเป็นแกนเกียร์ ปกติมันอยู่ด้านหลังเนาะมองเห็น ไปอยู่แต่ว่าตรงนี้มันแห้งนะ โดยโดยรอบมันแห้งมันพอจะมารั่วช่วงฝั่งเกียร์นะ
มันเป็นรอยอ่ะจานไอ อะไรเขาเรียกอะไรนะตัวเนี้ย เนี่ย มันเป็นรอยอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้เหรอ
ลงลึกนะ
อ่ะแล้วมันลื่นอะไรอ่ะ มันลื่นอะไร
ร้อยจะหมดแล้วแหละ จะหมดแล้ว
สั่ง
นี่ไงติดน็อต
อ่า
ตื้นนิดเดียว จริงๆว่าอยากอยากจะทำเองจะได้หนาๆเนี่ย <laughs> ช่างเขาสั่งทำ มัน
มันหนาไปก็ไม่ดีมันแน่นมันจะค้าง
เออเออมันจะค้างเออมันจะเกี่ยมหมดแล้ว
มันจะค้างนะพี่
โอเค